สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี น้องหญิงครับ พบพอกับบ่าวโทนในช่องบ่าวโทนทองพูนแพร่น้อยน้องหญิงครับ อ่ะ นี่ รถ กลุ่มบ้านหักเอ้ารถตู้มาถึงแล้วครับ สวัสดีครับ เอา โดมาต้อนรับครับ หลังจากที่เดินทางกันนะครับ จะ กลุ่มบ้านหักมาหอดก่อนสิบนาทีครับ รถตู้ พ่อเอกอะมาหอดบ้าน บ่ายโมงยี่สิบเจ็ดนะครับบ่าวโทนขาดไว้ประมาณบ่ายโมงครึ่ง
อุ้ยเจียว
อันนี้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 ไซส์ใหญ่ใส่ได้
ขอกระพวงใส่แจว
อันนี้
เต้
อันนี้ไซส์ใหญ่ครับ
สวัสดีครับ
ได้ยินเสียงสากกับพกต่ำกันมุ้งกิ้งใช่ล่ะ
โอ้ยผมใส่ ผมใส่เบอร์ เอ็ม เดี๋ยวสามอีก <laughs> สาม เอ็กซ์ แอล ผมมาสิใส่ได้
มัน เอ็ม มันเบิร์ดอะ เอส ได้ไหม
ผมใส่เบอร์ เอ็ม หรือเบอร์ L เบอร์ L
บ่มีมันเบิร์ดยังวะ
เอ็กซ์ แอล กับผมมี
บ่มี
โอ้เรียบร้อยเลยพี่น้อง สงสัยจะได้ลดหุ่นมาใส่ไซส์ S แล้ว <laughs>
เจ้าตัวใหญ่เอาเอาเบอร์ใหญ่ ใส่ใหญ่เลย
ส้มตำก็มีนะครับ บริการตอนนี้กำลังส้มตำนี่คือตำเสิร์ฟตำเสิร์ฟเลยนะครับ นี่นะครับเมนูครับ นี่ สวัสดีครับ
ไก่คนละสามชิ้นก็พอนะครับ คนเยอะอุ้ย ข้าวเหนียวคนอยู่ใส่
ผมเลิกบ่ได้ซ้ำเหลือแต่ใส่เอ็ด
โอ้ผู้ใหญ่จะได้ข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า ผมไม่ข้าวเหนียว
เหลือใส่เอ็ดกับสาม เอ็กซ์ แอล
สามอีแก้วใส่ได้อยู่
นี่คือจานเติงครับ นี่
สวัสดีครับพี่โต
สวัสดีครับ สวัสดีครับ แซ่บบ่แซ่บกะทิได้เด้อครับ
แซ่บด้วยครับแซ่บ
<laughs>
มาแล้วแซ่บ
จอด จอดได้เต็มที่ครับหนึ่งเลนนะครับรถสามารถผ่านได้ครับเพราะว่า ถนนเส้นนี้รถ หกล้อสวนกันได้นะครับ รถหกล้อสามารถที่จะแล่นสวนกันได้นะครับถนนเส้นนี้ เป็นถนนไปหน้าครับแต่ว่า สวัสดีครับ ถนนทางไปหน้านะครับแต่ว่ากว้างพอประมาณนะครับ นี่น่าจะมาด้วยกันทั้งหมดนะครับเป็น เอฟ ซี น้องนะครับ แต่ว่ารถตู้นี่คือเป็นกลุ่มบ้านฮักนะครับส่วน ที่มารถส่วนตัวก็มีนะครับ นี่ รวมๆแล้วก็น่าจะ หกสิบคนได้นะครับ นี่นะครับข้างในเข้าจอดได้อีกนะครับเข้าไปจอดได้จนสุดพุ่นละพี่น้อง ภายใน ถนนเส้นนี้นะครับข้างบ้าน โอ้มีของนะครับมีของฝากจาก เอฟ ซี ครับเราจะไปเก็บของกันครับพี่น้องขนของซอยเพิ่นก่อน นะครับ ความอบอุ่นนะครับของ กลุ่ม พ่อฮักแม่ฮักนะครับกลุ่มบ้านฮัก น้องอุ๋งอิ๋งกลุ่ม บ้านฮักฟ้าใสนะครับแล้วก็ กลุ่ม พ่อฮักแม่ฮักเฉพาะกิจนะครับ นี่
เราเคยเตือนนะ
เอามือ
ไหลด้วยบอกเลย
ลูกปู่ลูกปู่มือมือ
มีเกลียวมีพาความไม่เลย
แพทย์เลยแพทย์เลยแพทย์เลยแพทย์กี่คำแพทย์
เดี๋ยวเด้อไปเลย
โอ้ย ขอเลข ไปหาเลขเพิ่นเพิ่นถึกหลายรอบแล้ว
ไป ก็ไก่
บอกว่ามันบอกไง
เดี๋ยวเก็บรายละเอียดเดี๋ยวเราเก็บเบิดลายมุมเลย ฮะ เก็บลายมุมเราได้เก็บไว้เลย
ขอบคุณค่ะ
เอาหนึ่ง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ กินข้าวกินข้าว ผู้ใหญ่บ้านกำลังยืน
กินของหวานครับ
ดูสถานการณ์ <laughs> สวัสดีครับ
คือบ่ฮอดเวลากลับวันหวัดดี
<laughs>
กินข้าวจนหมดสามถ้วย
อากาศดีครับ อากาศดี <laughs> สงสัยสิมีภาพหลุดแล้วงานนี้ นี่อยู่นี่เย็นแน่งพี่น้องเอ้ยอยู่นี่นี่ ลมแล้วก็ มันเป็นลมเย็นนะครับ แล้วก็ความร้อนของ แสงแดดมันมาบ่ฮอดนะครับ ความร้อนของแสงแดดมันมาบ่ถึง แต่ว่าอยู่ในเต็นท์ก็อยากสิอ้าวแหน่นะครับ หลายๆคนก็กินอิ่มแล้วนะครับ หลังจากที่กินข้าว กินขนมหวาน ตบท้ายนะครับ น้ำเรามีพร้อมพร้อมครับ คือแช่แล้วก็เตรียมไว้ คือคาดไว้นะครับบ่าวโทนคาดไว้ประมาณหกสิบคนนะครับ แต่หน้าน่าจะสูสีครับ ทั้งหมดรวม หมดแล้วน่าจะประมาณหกสิบคนนั่นแหละพี่น้อง คาดการไว้ประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าเห็นที่เพิ่นมากลุ่มบ้านฮักซี่รถตู้นั่นสามสิบกว่านะครับ นี่นะครับ รถ จอด หน้าบ้านนะครับ ข้างทางครับ นี่ที่มาใหม่นี่ก็น่าจะเป็น พ่อฮักแม่ฮักนะครับ รถส่วนตัว มาใหม่นะครับ นี่ แวะเข้ามาจอดได้เลยครับ เข้ามาได้เลยนะครับ อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องอบอุ่นครับมื้อนี้อบอุ่นนะครับ พ่อฮักแม่ฮักที่มาถึงบ้านมาเยี่ยมบ้านมาชมบ้านนะครับ มาชมความสำเร็จของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับก็ อบอุ่นเนาะครับเนาะอ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณแฟนน้อง เอฟ ซี ครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดโฆษณาเป็นกำลังใจครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับก่อนพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ